การภาวนาคือการลดความโง่ของตัวเอง ผู้ที่หาว่าไม่มีเวลาภาวนา คือผู้ที่ถือว่าไม่มีเวลาลดความโง่ของตัวเอง เมื่อรู้ว่าความโกรธเป็นผลเกิดจากการไม่ยอมรับความจริง เช่นไม่ได้สิ่งที่อยากได้ คนรอบข้างไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เราก็มีทางแก้ไขคือ ฝึกยอมรับในสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาที่เกิดขึ้น ไม่เอาเป็นเอาตายกับความอยากได้ ไม่หมายมั่นปั้นมือจนเกินไป สำหรับผู้กล้าลืมหูลืมตา ต่อการเกิดดับภายในจิต การผ่านไปแห่งเวลา จะสอนความจริงของธรรมชาติ อยู่ตลอดเวลา